ค่ะสวัสดีค่ะช่วง IRIN Learning นะคะดิฉันสิรินชีพชัยอิสระพาทุกท่านมาใน ที่ของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะข้างๆดิฉันเนี่ยสวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องโอ
สวัสดีค่ะพี่นก
วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องโอแล้วก็ข้างๆเนี่ยข้างหลังนี่จะเป็นในเรื่องของการจัดการขยะ
ใช่ค่ะ
อยากให้โออธิบายให้ให้ฟังนิดหนึ่งค่ะตรงนี้เป็นประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการขยะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่ทุกคนในประเทศไทยต้องตระหนัก
ค่ะ อ่า
ก็จะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยการแยกขยะหรือว่าการจัดการขยะเนี่ยในประเทศไทยค่อนข้างที่จะ เอ่อคนทั่วไปก็น่าจะรู้น้อยใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแคมเปญหลายๆแคมเปญที่รณรงค์การจัดการขยะ
อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นใช่ไหมพี่นกตอนสมัยเราสมัยเราจะมีแบบ
อ่าใช่ใช่ เออ
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษเห็นนะเออ
เห็นนะอยากทิ้งค่ะปัจจุบันเห็นไหมคะไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะฉะนั้นค่ะการจัดการสิ่งแวดล้อมคณะเราเนี่ยก็เลยให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเราคัดแยกขยะได้ถูกประเภทถูกชนิดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาขยะเหล่านั้นนะคะไปรีไซเคิลหรือ
ค่ะ
upcycling ได้ เพิ่มมูลค่าเพิ่มมากขึ้นหรือว่าแม้แต่ขยะที่เป็นขยะอันตรายอะค่ะ
ค่ะ
สังเกตดูเนาะว่าถ้ามีพวกแบตเตอรี่หรือว่าเป็นพวกแบบวิกซอง่ายๆแบบนี้นะคะหรือว่าพวกนีเวีย
อ่าค่ะก็จะเห็นว่ามันอันตรายค่ะ
อันตรายแต่บางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าวิกซอเนี่ยมันอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัว
อ่า
เขาเรียกว่าขยะครอบครัวค่ะขยะที่มันเป็นแบบ
ค่ะ
individual เนาะขยะที่แบบเป็นรายรายครัวเรือน
รายรายครัวเรือนค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าชนบทพวกวิกซอแบบเนี้ยค่ะ
อืม
วิกซอแบบเนี้ยเนาะเขาจะไปไหนคะเผารวมกันซึ่งนั่นนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพวกมลพิษต่างๆพวกแบบ
ค่ะ อ่า
chemical ต่างๆที่อยู่ในนี้ค่ะมันก็จะ
เป็นอันตรายกระจายค่ะ
กระจายออกสู่สิ่งแวดล้อมใช่ค่ะทั้งแบบมลพิษทางอากาศมลพิษทางดินเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการขยะถึงสำคัญมาก
ค่ะ พอพอเราแยกสิ่งที่อันตรายออกไปนอกจากนั้นเรายังดูว่ามันจะมีเอามาใช้กลับได้เนาะอันนี้คือเป็นขยะอะไรคะน้องโอมค่ะ
ๆใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขยะพวกพลาสติกนะคะพวกแบบขวดเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นขยะพลาสติกต่างๆที่เป็นขวดเพชรขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะเอามาคัดแยกแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ไป
อ่า
upcycling หรือว่ารีไซเคิลใช้ต่อได้เนาะ โดยเฉพาะขวดพวกนี้ค่ะสังเกตเลยเนาะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีประกอบไปด้วยพวกฝาใช่ไหมคะพวกพลาสติกแล้วก็จะมีขวดถ้าหากว่าชาวบ้านเนี่ย แยก ขยะโดยการที่เอาฝาขวดออกแล้วก็ดึงพลาสติกเนี้ยออกค่ะแล้วก็เหลือแต่ตัว ตัว bottom ตัวขวดเนี่ยมันก็จะเพิ่มมูลค่าให้แทนที่เราจะขายไปทั้งฝาทั้งพลาสติกทั้งขวดเนี่ยเราก็จะเพิ่มรายได้ให้ได้แล้วก็
อ่าเราสามารถมาแยกเป็นรายได้ได้เพิ่มขึ้นอ่าค่ะ
มัน ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่เหมือนกันขยะแบบนี้ค่ะขยะทั่วไปแบบนี้
ทั่วไป ค่ะ
อันนี้เขาสามารถที่จะ
แผ่นฟอยล์กระดาษค่ะ
เอาไปอันนี้มันสามารถที่จะเอาไปกำจัดได้เหมือนกับว่าเอาไปเผาได้ทีเดียวเพราะว่าบางชนิดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามารีไซเคิลกลับได้แล้วเพราะฉะนั้นขยะทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปกำจัดได้อย่างถูกวิธีนะคะ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นขยะอินทรีย์
ขยะอินทรีย์ตัวอย่างเช่นพวก
ค่ะทุกทุกบ้านมีแน่นอน
แน่นอน
เศษเศษอาหารผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
แน่นอนค่ะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปทำไบโอแก๊สถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ย มีฟาร์มหมูใช่ไหมหรือว่ามีฟาร์มอะไรใดๆก็ตามสามารถเอาไปทำไบโอแก๊สได้นะคะหรือว่าขยะเยอะๆถ้าบ้านเราเป็น
อ่า
เขาเรียกอะไรนะร้านอาหารที่มีขยะพวกของเสียที่มันเป็นพวก พืชผักเยอะๆก็สามารถเอามาหมักเป็นปุ๋ยก็ได้หรือว่าเอาไปเป็นแบบแก๊สก็ได้ถ้ามีเยอะๆนะคะอันนี้ก็ถ้าแยกประเภทถูกต้องเนี่ยขยะก็จะมีประโยชน์หมดเลย
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นค่ะจะมา จะเห็นว่าแค่เราเริ่มต้นที่การแยกขยะนะคะว่าสิ่งที่เราบริโภคแล้วก็ใช้สอยในชีวิตประจำวันในระดับครัวเรือนเลยถ้าเราจัดการแยกขยะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ
ใช่ ใช่ ใช่ถูก
จัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จะเข้าสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะเข้าสู่เอส
อ่า
ดี จี Goal นะคะ
ค่ะง่ายๆเพียงคุณแค่เริ่มต้นที่
ตัวคุณเอง
ตัวคุณเองด้วยก็ด้วยการจัดการกับขยะนะเริ่มต้นที่แยกขยะขอบคุณน้องโอมากเลยค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณพี่น้องเหมือนกันค่ะที่แวะมาเยี่ยมเยียนคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่ ค่ะ